ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะฮะยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้มดหยิบรถมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะฮะเป็นตัวรถเจ้าตลาดนะฮะอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะแบบนี้เลยนะฮะ Toyota New Fortuner สเปคตัว 2.4 นะฮะ 2WD นะฮะขับ 2 นั่นเองปี 2016 นะสำหรับคันนี้นะครับเป็นปี 2016 นะฮะท่านใดที่มองหาหรือสนใจอยู่นะฮะคันนี้เราจะเปิดราคาอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะเบื้องต้นก่อนอื่นใดเลยเราไปรับฟังเสียงเครื่องกันก่อนได้เลยนะครับ ครับเสียงเครื่องก็ฟิตฟิตแน่น ๆ แบบนี้เลยนะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซล 4 สูบด้วยกันนะครับผม 2,400 ซีซีนะครับ อ่ะคันนี้ฝากระโปรงเดิมเลยนะฮะไม่มีรอยแกะรอยถอดใดทั้งสิ้นนะฮะแผ่นพลาสติกนะฮะตัวสติกเกอร์นะฮะขออภัยครับเป็นตัวสติกเกอร์นะติดออกมาจากทางโรงงานนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะฮะอยู่จุดจุดเดิมนะครับแบบนี้เลยนะคานหน้าสวยๆนะฮะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะฮะน็อตไม่มีรอยขยับรอยขันนะครับผม จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะฮะแผ่นมอกนะฮะอยู่จุดจุดเดิมนะครับผม นี่นะครับผมจะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาต่อด้านไฟหน้านะฮะไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นตัว LED นะฮะไฟ LED Daytime Running Light กันมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแบบนี้เรารอกันเลยนะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบตัดแสง high beam กระจังหน้าโครเมียมนะฮะไฟตัดหมอกด้านล่างนะเป็นคู่หน้าเลยออกศูนย์ออกโรงงานนะสีขาวมุกนะทั้งคันแบบนี้นะครับ อ่ะส่วนตัวยางนะฮะยางรัดมาพร้อมกับเป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะฮะออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกระจกข้างนะสีขาวนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Smart Keyless นะเป็นตัวที่จะปิดเปิดแบบโครเมียมทั้ง 4 บาน แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวระบบ Smart Keyless กันให้ด้วยนะครับผมตัวสติกเกอร์นะฮะบอกค่าลมยางนะฮะตรงข้างฝั่งประตูนะฮะยังติดอยู่ครบแบบนี้เลยนะฮะไม่มีรอยขีดรอยข่วนแบบนี้นะครับ อ่ะตัวเดี๋ยวเรามาดูตัวเม็ดอาร์คกันนะฮะเม็ดอาร์คคันนี้นะฮะเรียงเดิมนะฮะเรียงเดิมสวยๆจากโรงงานเลยนะครับ พวงมาลัยคันนี้multifunction นะฮะเพิ่มลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยเลยนะฮะมาพร้อมกับ Paddle Shift นะฮะ Paddle Shift สับเกียร์เล่นเกียร์นะฮะขึ้นเกียร์ลงเกียร์นะเล่น speed ได้เลยนะครับคันนี้กุญแจนะฮะกุญแจ 2 ดอกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับนะฮะปรับ 6 ทิศทาง 6 ระดับกันเลยทีเดียวนะฮะเกียร์นะฮะแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะฮะปุ่มปรับโหมดเปลี่ยนโหมดมีมาให้ 2 โหมดด้วยกันโหมด Eco และโหมด Power นะฮะหน้าจอนะฮะออกมาจากทางโรงงานแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัว Navigator ด้วยนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ AUX นะฮะ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยนะครับ ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลนะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม traction control นะฮะกันลื่นไถลรูเสียบชาร์จไฟนะฮะสำหรับตัวรูเสียบชาร์จไฟ power outlet มีมาให้ทั้งหมด 2 รู 2 หัวนะฮะสำหรับด้านหน้าจุดวางแก้วนะฮะ2จุดนะฮะทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะฮะเพดานนะฮะตรง เพดานเนี่ยก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับผมรอบคันเลยนะฮะอันนี้กล้าแผ่นให้ดูเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะฮะย้ำว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะฮะเอามาล้างนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปให้คุณลูกค้าดูแล้วก็ผมรีบอัดวิดีโอให้นะฮะตัวนี้ยังไม่ได้ชงยังไม่ได้สปารถใดๆทั้งนั้นนะฮะแอร์นะฮะเป็นแอร์แยกส่วน แอร์แยกส่วนอิสระนะครับจะเป็นตัวแอร์ราว3ตอนนะฮะเย็นทั้งห้องโดยสารกันอย่างแท้แน่นอนนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นรู power outlet ให้อีก1รูนะฮะแล้วก็รู power outlet แบบหัวปลั๊กอเนกประสงค์นะครับเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแบบนี้เลยนะครับ สามารถเสียบชาร์จตัวนี้กันได้เลยให้กำลังไฟอยู่ที่220 โวลต์กันเลยทีเดียวเทียบเท่าไฟบ้านกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันต่อด้านหลังนะไฟด้านหลังก็เป็นไฟ LED เรียงเป็นเส้นแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเรียงเป็นเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาหลังนะก็จะเป็นสติกเกอร์ติดออกมาจากทางโรงงานแบบนี้นะครับ เบาะแถวที่2แถวที่3พับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับผมเลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์เลยนะฮะตัวยางอะไหล่นะฮะมีมาให้ครบให้พร้อมนะฮะพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ออกรถนะฮะที่นี่กันไปก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะห้องโดยสารด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ กว้างอยู่นะฮะแล้วก็เกลี้ยงมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยสำหรับคอนโซลตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตัว ถุงลมนิรภัยนะฮะตรงด้านบนฝั่งผู้โดยสารนะฮะบนคอนโซลฝั่งผู้โดยสารกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะก็สำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะฮะเป็นตัวสเปค 2.4 นะฮะ PPV นะครับผมอันดับ 1 ของเจ้าตลาดกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาเพียงแค่ 919,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจนะครับผมติดต่อนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกับโมดเบสคามาโดยตรงกันได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 098 490 2739 นะครับผม เดี๋ยวยังไงโมดจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะฮะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วจิ้มกันมาได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าชอบรถคันนี้นะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ให้มดด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม